ขอแนะนำหนังสือ Pocket Book ยอดวีรบุรุษ สี่สิบเก้า แชมป์โลกไทย เป็นหนังสือ Pocket Book หนา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หน้า เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติและชีวิตการชกของแชมป์โลกไทยทุกคนนะครับ สี่สิบเก้า คนเริ่มตั้งแต่ผลกิ่งเพชร แชมป์โลกคนแรกของเมืองไทย จนกระทั่งถึงแชมป์โลกคนที่ สี่สิบเก้า ของไทยก็คือเพชรมณี ซี พี เอฟ ราคาเล่มละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ติดต่อได้ที่ชายพจน์ เบอร์โทร เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ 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 หก สอง แปด ครับ น่าอ่านมากครับเล่มนี้เป็นเรื่องชีวประวัติการชกของนักชกแชมป์โลกไทยทุกคนที่มีมาในประวัติศาสตร์การชกมวยสากลของเมืองไทยครับ